สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมอีกแล้วนะครับเนาะกับเกมหนูนำโชคนะครับเนาะอ่ะนานแล้วไม่ได้เล่นสักทีเลยเกมหนูมาลองจัดกันดูหน่อยมาลุยกันดูหน่อยท่านผู้ชมมากับเกม MC Hot 69ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับลองวนมาเล่นหน่อยมา ว่ามันจะคือไม่เอ่ยในเกมหนูนำโชคนะครับเนาะจัด bet หนักๆไปเลยครับผม จะมีเกมหนูกับเกมวัวที่ว่าผมจะจัด bet หนักโอ้โหเรียบร้อยครับผมมาดิโอ้โหไม่ถึง1 นาทีกินมา 5,000สวย มีเกมหนูกับเกมวัวท่านผู้ชมที่ว่าผมจะใส่ bet สูงที่สุดเลย ใส่ bet สูงต้นเกมเลยอ่ะ เอาดิมาปุ๊บแจก 5,000เลยสวยดีแบบนี้ อ่ะ750สวย เอาดิเอาดิเอาเรียบร้อยครับผมมาอีกหนึ่งทีเน้นๆจัดไปดิโอ้โห 6,500สวยกว่า 5,000อีกเอาดิ สวยครับผมจัดไปเดี๋ยวโอ้โหนานๆทีเล่นก็พอไปได้ท่านผู้ชมนะกับ MC Hot นะ MC Hot ก็มีครบหมดเหมือนกันครับผมโอ้ยเรียบร้อยขึ้นไปอีกทีครับผมยังพูดไม่จบเลยโอ้โหเอาดิ ขอเต็มจอมาเพื่อนมาตัวแพงๆอันนี้ก็ต้องลุ้นตัวแพงอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีคูณ10ช่วยมันเกมวัวครับผม อุ้ยแต่ตัวแพงเข้านี่งานเข้าเลย ไม่เอาว่ะส้มไม่เอาไม่เอาไม่เอาส้มเอาดีๆหน่อยมาดิตัวนี้ก็ได้ครับผมมาดิครับเรียบร้อยครับผมสวย โอ้โหเต็มจอไปหนึ่งทีครับผมแตกไปดิ อะไรวะเนี่ยโอ้ย 7,500สวยว่ะ แตกหมื่นเอาโอเค แตกหมื่นได้ก็โอเคแล้วผม จัดไปครับผม จัดไปครับผมรัวๆไปดิ รัวๆไปดิ รัวๆไปดิรัวๆไปดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมมาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้ยตัวแพงมารัวๆปะ 5,000อีกทีครับผมตัวแพงเข้าดีสุดว่ะ สมกับนานๆทีเล่นนะครับเนาะเกมหนูนำโชคมาก็โอ้โหใช้ได้จนฟู1 นาทีแตกเป็นหมื่นเลยผู้ชม 25,000เลย โอ้โหนาทีกว่าแตกแบบแตกยับเลยผู้ชมแตกแบบแตกยับเลยอ่ะ มันมาหลายรอบแล้วกลัวมันจะไม่มา <laughs> กลัวมันจะไม่มาว่ะผู้ชมมานี่โดดไปอีกดิเพื่อนเรียบร้อยสวยโดดไปอีกหนึ่งที ตัวแพงเข้ามาอีกดิ มาไม่เอ่ยตัวแพงโอ้โหถั่วว่ะ เบาว่ะดอกนี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม450ก็ยังดี อ่ะเบาได้เบาครับผมเบาเบ็ดแล้วกันนะครับเนาะกำไรมามากแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นสไตล์ไหนส่วนมากผมจะเล่นสไตล์นี้นะเฉพาะเกมหนูกับเกมวัวเท่านั้นนะผู้ชมนะที่ว่าผมจะใส่ bet หนักมาแล้วก็ถ้าเกิดบวกกำไรเยอะแล้วก็เบา bet เอานะครับเนาะ เบา bet เอา เอาดีเพื่อนเอาดีเพื่อนยังไงยังไงโดดหน่อยดิ โดดหน่อยดิ เรียบร้อยเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหใครจะไปคิดว่ามันจะมาอีกรอบ โอ้โหถ้า bet 250เมื่อกี้มาอีกไม่อยากจะคิดภาพ โอ้โหจัดไปครับผม 1,300โอเค สวยงามครับผมจัดไปดิ โอ้โห ไปครับผมเรื่อยๆกำไรมีเยอะครับผม กำไรมีเยอะไม่ไหวก็ไม่ฝืนนะผมหนีนะครับเนาะ เกมนี้เวลามันแตกมันแตกหนักมากครับผมแต่เวลาดูดก็ดูดหนักเหมือนกันนะ เวลาดูดดูดหนักเหมือนกันนะ ขอไปอีกสักหน่อยแล้วกันผู้ชมมาไปอีกสักหน่อยแล้วก็โอ้โหคิดว่าโดน โอ้มันน่าปังมันไม่อยากจะพูดว่ะ คิดว่าโดนเมื่อกี้ มันไวไปหรือเปล่ามันโปรหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไปอีก10 รอบครับผม ขออีกสักช็อตมา เอามาได้อยู่ครับผม500โอเค10 เท่า เอา150โอเค โอ้ยบางนี้ก็เรียบร้อยผมสวยงามมา300โอเค มาอีก150โอ้โหสรุปแล้ว 23,000ไม่ไปไหนครับผมอ่ะ โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะได้ 23,000ก็ถือว่าโอเคแล้วมันลั่นตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเหตุผลที่ว่าผมจัด bet สูงสำหรับเกมหนูนะผู้ชมนะ ผมเล่นเกมหนูก็จะมีสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับเนาะอ่ะโอเคผมก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ผมด้วยนะครับเนาะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะอ่ะสำหรับเกมหนูก็หนีเลยละกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ